คันว่ามือเหลือเสาแสงดวีมาเสียงขวงในเจ้าเจริยหรือคันเรามาคดีนะคันเรามาการคันเรามาการกตีลมกับเสามาหล่ะหรือเจ้านี่ฮักเฮงเลย่าหล่ะหรือแสงดวีเอ้ยอันเจ้าก็ทีฮักค่อยบอลเดี๋ยวนี้ค่อยยังฮักเจ้าเฮงอันยูเหงื่อนี้อันค่อยไปคิดฮอดเจ้าอัน อยู S <S ่กันฝักันยังจังหาเจ้าอยู่ความคิดฮอดเจ้าเหนกันนอนบุลับกินกินข้าวกับเบียร์แซ่บปันใดกินข้าวกับเบียรแซ่บนอนบุลับเนาะมือมือได้จะเที่ยวไปนั่นแทนเที่ยวไปนันแทะอยู่อันเบื้องบนเป็นไอ้มินจีมาบอกขันว่าไอ้มินจีมานักกะจีบอกให้ไอ้มินอันโทรหาคันไอ้ผู้มินมานี่จีว่าน่ะเลื้อเนี่มเหรอจีว่าอันไอ้ผู้มินอันเป็นเลื้อยแสงระเี เรากะจิมักอันเท่าอยู่บ่เท้ากันยังมักเราอยู่เพาะเดี๋ยวนี้เขามักเราเฮ้งก่อนเสงนวีเสร็จแล้วยังใครว่า้ากะจิมีเจอันมุ่งมั่นาัฒนาหาว่าโอ้เอาโลนี่ก็ยังเป็นสดวยู่ของท่าสาวเสียงนวีเนาะเเดี๋ยวนั้นแหละโค้ชโค้ชกันใส่มัองหนาวกะจิฝากเพื่อหาสาวเสียงนวีนี่แหละเนาะ ว่าอโรยยังฮักอยู่คือเก้าเนอมาส coating, ิเนี an, ่ยแปลว่าบอกฮักไหนบ้างกดกดอันเนอกดกดไลค์กดหัวใจเลยอันเนอยกโปวบ่อเลยอันเนอฮักแท้บ่อเลยว่าอันเนอบอกฮักสาวแสงระยีว่าอันเนอขึ้นฮอดหรือบวกขึ้นฮอดขึ้นฮอดบ้าแสงระยีเจ้าฮักคอยบ่อนคอยฮักเจ้าเฮงก่อน เดี๋ยวนี้อันหัวใจพ่อยันมีสีห้องอันแต่ว่าสองห้องได้ที่ได้อันแบ่งเฮ่ออันสาวแสงเดวีอันมันมันก็ยังบ้างอยู่อันยังยินดีตอนฮับสาวแสงเดวีอยู่ในใจเสมอเออสาวแสงเดวีเจ้าฮักพ่อย์มอพ่อยฮักเจ้าไหลเด้อแสงเดวีเด้อยกโยกจากเบาเลยบบาโลบบาเบาเลยซื้อเจ้าน่ะเบาเสียงเบาเสียงโลเบาเสียงโลโอ้โยกจอกเสือสาวแสงเดวีแด้ พอเพื่อนได้เห็นแะไรเร่งหนึงเหรอตะกี้กาได้บ้วนนี่เขาจะหงเสียงออ่ะจกเจ้าเนยียกเสือสาวเสียงในวีในแม่พอ,อ,อค่อยฝากค่อยอ่นเพื่อนแต่แม่ข้ได้ว่าอย่างนี้ก็ว่าอะไรเรืองสาวเสียงในวีค่อยขึ้นหอดเจ้าเน้อหรือว่าผมขึ้นหอดจอ,อ,อยค่อยขึ้นหอดเจ้าเน้อยังถ้าเจ้าหากว่าเจ้ายังถ้าเจ้าหากว่าเจ้าอันบ พักแท้นักกะจีพ้อมเงนไว้กะจีกอแม่พ่อเออคือกานด้วยเดื้ออ๊อบมุ้ยอ๊บมุ้เบิกแนงได้ดาปิดก้อนสิเบื่อคบอร์ดเบาโลถ้าหากว่าอันสาวเสงเดวีซูเปอร์สองสี่เนี่ยเอาผัวเจ้าจีเครียดบ่เจ้าจีเขียดคันเราเอาเราคันเราครบคันว่าเราเอาเราครบนี่อันบบคันบุหูเราแม่นเขียดแม่นไหมเออ เราเรียนไดให้คันเราเอาเจ้าจะให้แท้ว่าคันว่าเราเอาแท้นี่ให้แท้เพราะว่าอันเจ้าหักเทงบ่เสาเสงนารีนี่หักแห้งอีอันหักอันเทงอันเป็นเสาเสงนารีเลยอันหนังหงนี่ถูกมั้ยอืมหักอันเรามาได้อันห้าหกปีนี่หรอกเสาเสงนารีเดียวไอ